ครับ โอ้ โลกว่าเลยครับพี่น้องเอ้ย เรื่องกำลัง โอ้ มาเบิ่งพี่น้อง ยังอีกเนาะ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ ดู อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะ เอาพี่น้องเบิ่งดู อยู่บ่นี่ นะ เราเบิ่งนะครับ โอ้โห ปลาเลยครับพี่น้องเอ้ย โลกว่ากับ 2 โลแล้วครับพี่น้องเอ้ย จ้าง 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 โอ้ กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบและ FC ทุกท่านนะครับ กับผมอิสานบ้านๆ นะครับ ติ่งต้อนชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็สิออกมาหาอยู่หากินครับ โดยการใส่เบ็ดนะครับ กับเบ็ด <coughs> ประมาณ 70 หลังนะครับ ก็สิใส่ในร่องทั้งนี้แหละครับ ในหมายตัวนี้นะครับ เป็นหมายเขาเรียกว่าหมายหนองแต้นะครับ ก็สิพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็สิไปหายายเบ็ดก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ตอนนี้มันก็ 5 โมงนะครับ หรือ 17 นาฬิกาแล้วครับ ตอนนี้ก็สิไปก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตไปยายเบ็ดก่อนครับผม นี่ครับ หมายตัวนี้นะครับ เอิ้นหมายหนองแต้นะครับ พี่น้อง ก็ลองเบิ่งนะครับ ก็สิไปพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ จะข่าวนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มมืดค่ำแน่แล้วครับ ตอนนี้เวลานะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตปักหมายก่อนนะครับ จักหน่อย แล้วตอนเย็นก็สิแนะนำในการใส่เหยื่อนะครับ ต้องเริ่มใส่ตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันปลาเข็ง ปลาค่อน้อยนะครับ มันสิได้เล่นเหยื่อนะครับ มื้อนี้ใส่เหยื่อเขียดมานะครับ ก็ขอยุติตรงนี้แค่นี้ก่อนครับผม โอ้ ทางนี้เหยื่อหมด เหยื่อหมด โอ้ ไปข้างนอกอีกเนาะครับ เหยื่อจิ้งหรีด นี่ครับ อ้าว โอเคครับ ไปต่อ อันนี้เป็นไงครับ เหยื่อเหลือครับ โอ้ เหยื่อเหลือก่อน ตายจ้อย หลังนี้ก็หมด โอ้ ครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดในช่วงหัวค่ำนะครับ ตอนนี้ผมก็สิเริ่มยามนะครับ ตอนนี้มื้อนี้นะครับ ทั้งเหยื่อเขียดทั้งเหยื่ออีดีดนะครับ มาลองเบิ่งว่าสิตัวใดที่นะครับ ตัวใดที่นะครับ นี่เบิ่งนะครับพี่น้อง เหยื่อเขียดนะครับ ตอนนี้กับเหยื่ออีดีดนะครับ มื้อนี้มาลองเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็สิลองเบิ่งครับ ยามรอบแรกว่าสิหมานบ่ครับ มื้อนี้ใส่เบ็ด 70 หลังนะครับ มื้อนี้ก็ฝากเบิ่งนะครับ ว่าสิได้จักแต้มครับ เชิญเบิ่งชมครับผม ไปครับ หลังแรกเหยื่อเหลือครับ เอาไปหลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สอง ตอนนี้ก็ได้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เหยื่อก็เหลือครับพี่น้อง ไปนะครับ ไป รู้สึกว่าสิลุกแล้วนะครับพี่น้อง ทาง ครับ หลังที่สาม อันนี้เหยื่อหมดครับ เหยื่อเหลือหมดครับ นะครับ มื้อนี้ก็สิใส่นะครับ รู้สึกว่าเหยื่อสิหมดนะครับ ขออนุญาตใส่เหยื่อจักคราวก่อนนะครับผม หมดแล้วครับผม อันนี้เหยื่อนี่ก็เป็นเหยื่ออีหลีนะครับ ก็สิลองใส่ ขออนุญาตครับ นี่ครับ การใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อดีนะครับ ใส่จังซี่นะครับ ผมก็สิใส่เสียบตรงคอมันนะครับ นี่ครับ เป็นวงแหวนคอมันนะครับ เสียบจังซี่นะครับ นี่นะครับ มีแต่จังซี่นะครับ ก็สิโยนไปครับ วางนะครับ ก็ให้มันเหนือน้ำนะครับ มันแล่นตามน้ำจักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันอันนะครับ บ่ให้มันตายครับ ลงไปจุ่มหลายก็บ่ดีครับ เหยื่อมันสิตายครับ ต้องเอาจักหน่อยครับ มันลอยน้ำดองแดงดองแดงนะครับ นี่นะครับ ใส่เหยื่อไว้ครับ เดี๋ยวสิวางเป็นทีนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ใส่เหยื่อไว้นะครับ โอ้ มาเบิ่งพี่น้อง ยังอีกเนาะ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ ดู อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะ เอาพี่น้องเบิ่งบ่ อยู่บ่นี่ นะ เราเบิ่งนะครับ โอ้โห ปลาเลยครับพี่น้องเอ้ย โลกว่าเกือบ 2 โลแล้วครับพี่น้องเอ้ย จ้าง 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 โอ้ ครับ โอ้ โลกว่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยกกำลัง